เชิญคนต่อไปบอกเลยนะคะว่าเป็นหนุ่มอารมณ์ดีนะคะ ดูดีตลอดเวลาเป็นเพื่อนของดิฉันเอง
ค่ะ
ความแก่ฆ่าเขาไม่ได้ ความดูดีของเขาเนี่ยมีมาตลอดแบบ
<laughs> สวัสดีค่ะ
คือไม่แน่ใจว่าทำไมถึงแบบอายุปูนนี้แล้วอะแต่ยังดูเด็กแล้วก็ดูดีอยู่ตลอดเวลานะ
แต่เจอเขากี่ทีเขาก็สวยตลอด
อะไรนะเป็นว่าอะไรนะ
ดูดี
ฮะ
ดูดีตลอด
ดูดีตลอดจริงๆอ่ะไปเจอเขาดีกว่าค่ะ
<laughs> สวยตลอด
คุณเล็กเจษฎาค่ะ
<laughs> พี่เล็กสวัสดีค่
สวัสดีครับสวัสดีค
สวัสดีค่ะ
ะ
รับ สวัสดีครับ
อายุเท่าไหร่แล้วเล็กปีนี้บอกเขาไปสิ
บอกด้วยเหรอ มาถึงบอกด้วยเหรอ
<laughs>
44 แล้วครับ
เนี่ยดูดีจริง
แต่ว่าเห็นป่ะ
ไม่ว่ากี่ปีจริงเจอเขา 10 ปีที่แล้ว20
ใช่
ปีที่แล้วก็เป็นอย่างเงี้ย
ขอบคุณครับ
เหมือนเดิม
เคล็ดลับของคุณคือ
เคล็ดลับของผมก็อยู่ตรงหน้านี้แล้วนะครับผม
อ่า
อะไรคะ
ก็คืออันนี้เป็นกาแฟเพื่อสุขภาพนะครับ ทุกๆ ครั้งที่เรามาออกรายการคุยแซ่บนะครับ เรียกว่า feedback กระแสตอบรับดีมากนะครับผมเพราะว่าทุกคนที่ได้ดื่มกาแฟแล้วก็คือมีสุขภาพดีขึ้นนะครับก็คือส่งผลเรื่ององค์รวมเลยครับ
อืม ค่ะ
ใครที่มีปัญหาเรื่องของสุขภาพที่ต้องควบคุมค่าน้ำตาลควบคุมค่าไขมันต่างๆนะครับ
อืม
หรือใครที่มีอาการปวดเมื่อยต่างๆนะครับ
ค่ะ
ตัวนี้เมื่อดื่มแล้วนะครับสุขภาพจะดีขึ้นครับ แล้วก็วันนี้นะครับมาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษเลยนะครับ
ค่ะ
ผมเรียกว่าเป็นเซตสุขภาพนะครับ จะได้รับกาแฟดีคอฟฟี่ทั้งหมด
อืม
3 กล่องนะครับผม
ค่ะ
ค่ะ
แถมเพิ่มอีก 2 กล่องนะครับ จะได้ไปทั้งหมด 50 แก้วเลยนะครับ
โอ
โอ้โห
้
นี่คือมาถึงบอกโปรโมชั่นเลย เพราะอย่างที่บอกนะคะว่า
ใช่ครับผม
Dee Coffee มารายการเราทีไรก็ขายดิบขายดี
ใช่ครับ
อย่าตีพี่ห
คุณ
และ
นิงอย่า
ยังไม่พอ
ฮะ
และยังไม่พอวันนี้นะครับ
เอามาทำอะไร
เราเป็นเซตสุขภาพ เราก็มอบกระทะเพื่อสุขภาพด้วยนะครับ
โอ้ ยดีจังเล
โอ้ยคุ้มมากเดี๋ยวก่อน
ย
อันนี้คือให้ฟรีๆนะครับ
ทีม ฟรีๆงั้นทีมงานขอขึ้นสรุปมานิดนึงว่าโปรโมชั่นมีอะไรบ้างเพราะดูเยอะมากๆจริงๆคือโปรโมชั่นวันนี้ถ้าสำหรับดีคอฟฟี่ใครกำลังรออยู่รีบจัดเลยนะ
ครับ ใช่ครับผมจะได้ทั้งหมด
อืม
50 แก้วนะครับ ก็ได้รับกระทะอีก
ค่ะ
1 ใบนะครับทั้งห้มดนี้นะครับจ่ายเงินเพียง
โอ
1,090 บาทเท่านั้นนะครับ
โอ
โอ้โห
้
1,090 บาทเท่านั้นนะครับ รีบโทรเลยนะครับที่ 02-114-3393 02-114-3393 หรือว่า Line @cs63 ครับ หรือสแกน QR code ที่หน้าจอได้เลยนะครับ
ค่ะ
นี่เขา
จัดส่งฟรีด้วยนะครับ
ได้เลย
บอก1,090นี่เขาพูดราคาถูกจริงป่ะเพราะกระทะใบหนึ่งก็จะพันอยู่แล้วนะ
ถูกจริง
ใช่เมื่อกี้ยกขึ้นมาว่าจะตีพี่หนิง
ใช่ครับ
ใช่ป่ะ
เอามาแถม
เดี๋ยวมาแถมนี่คือพูดราคาถูกใช่ป่ะไม่ผิดใช่ป่ะทีมงานไม่ได้เขียนราคาผิดใช่ป่ะ1,090 บาท
ยังเอามาแถม ถูกต้องครับ ใช่ครับ 1,090 บาท
1,090 บาทกาแฟ 5 กล่องคุณ
ก็คือทั้ง
กาแฟ 50แก้ว
คะ โอ้50 แก้ว
กระทะไป1ใบ
ใช่ครับ
เอาไปฟาดคนที่ไม่พอใจได้ด้วย
ก็คือเซตนี้รับรองว่าดื่มแล้วได้สุขภาพดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับผม
เออ
เล็กถามจริง
แน่นอน
Dee Coffee เนี่ยมันถูกพูดกันมาเยอะแยะแล้วบางคนก็รอโปรโมชั่นดีๆที่จะ
ครับ
ค่ะ
มีมาขายกันในรายการเราแต่
ครับ
ค่ะ
บางคนยังไม่รู้ Dee Coffee เนี่ยจริงๆแล้วมันช่วยเรื่องอะไรบ้าง
จริงๆแล้วที่ผมทำตัวนี้นะครับ คือต้องเกริ่นก่อนว่าจริงๆแล้วก็คือเป็นปัญหาของสุขภาพของคุณพ่อคุณแม่
อืม
เพราะว่าด้วยที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยด้วยเราที่เห็นเขาทำงานหนักมาตลอดนะครับ
ค่ะ
ก็คือเป็นการส่งต่อเรื่องของความรัก เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ผมเนี่ย ต้องบอกก่อนว่าที่บ้านทำอาชีพสวนกล้วยไม้นะหนิงเนาะก็คือคุณพ่อเนี่ยต้องทำงานตลอดระยะเวลาคือตลอดคือต้องเจอทั้งแดดต้องออกแรงในการทำงานต่างๆ
ใช่ จ้ะ
แล้วเขาก็มีปัญหาในเรื่องของข้อเข่านะครับแล้วที่สำคัญคือ
ค่ะ อา
อืม
มีปัญหาเรื่องของท้องผูกด้วยครับ
ค่ะ
ซึ่งตัวนี้ก็คือทำตอบโจทย์เรื่องของคนที่บ้าน
ก็คือหมายถึงว่าจริงๆตัวเดียวเนี่ยใส่เขาเรียกว่าสารอาหารที่ให้สรรพคุณครบเลย
อืมๆ
ใช่ครับก็คือมีประโยชน์แล้ว ก็มีเราได้ทางกาแฟด้วย
อา
แล้วได้กาแฟด้วยเดี๋ยวนะมันช่วยอะไรนะข้อเข่า
ค่ะ
ข้อเข่าใช่ครับ
ท้องผูก
ท้องผูก
แล้วอะไรอีก
แล้วก็ที่สำคัญคือใครที่แบบต้องควบคุมน้ำตาลควบคุมค่าไขมันต่างๆตัวนี้นะครับคือ
เออ อันนี้สำคัญมาก
0% น้ำตาล 0% ไขมันทรานส์แล้วก็ 0% คอเลสเตอรอลนะครับผม
ค่ะ เออ
แล้วก็สารสกัดทุกตัวที่เราใส่มานะเป็นสารสกัดที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย ผมตั้งปณิธานในการทำธุรกิจอยู่อย่างหนึ่งว่าการทำของกินหรือการทำอะไรเนี่ยเราต้องใส่แต่ของที่ดีๆ
อืม
ค่ะ
เพราะมันกินอยู่ในร่างกายมันไม่เหมือนกับการที่เราทานเนาะ
ถูก
เออจริง
เราจะเอะอะใส่อะไรไม่ได้แต่ทุกตัวที่ผมใส่เข้ามาเป็นสารสกัดพรีเมียมทุกอย่าง
ๆค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นกาแฟเนี่ยนะครับผมเราก็นำเข้ามาจากประเทศสเปนนะครับผม
โอ้โ
ค่ะ
แล้วก็ตัวนี้เป็นกาแฟอาราบิก้าแท้นะครับผม
ห ค่ะ
อืม
และนอกจากนั้นนะครับก็จะมีเรื่องของคอลลาเจนนะครับ
ค่ะ
ที่จะส่งผลในเรื่องของช่วยปัญหาเรื่องของข้อต่อนะครับหรือใครที่มีอาการปวดเมื่อยต่างๆตัวนี้เราก็ใส่แคลเซียมอีกนะครับ
ค่ะ
อ๋อ
และนอกจากนั้นยังมีทั้งงาดำอีกด้วยนะครับผม
ค่ะ
งาดำรังนกเห็ดหลินจือคือเยอะมากฮา
ใช่ครับผม
โอ้โฮหลายอย่าง
ลาลทานได้
ฮาลาลทานได้พี่น้องอิสลามสามารถทานได้ดื่มได้นะครับที่สำคัญครับรสชาติหอมหวานมันอร่อยกลมกล่อมละมุนลิ้นแน่นอนครับ
ค่ะ อา อา
ก็คือเหมาะกับคนที่ชอบกินกาแฟนั่นแหละคือจริงๆเนี่ยมนุษย์เราทุกคนน่ะปฏิเสธไม่ได้ว่าทุกคนน่ะจริงๆกินกาแฟกันเยอะมากแต่กินกาแฟ
กิน ใช่
ใช่ครับ
ยังไงให้ได้สุขภาพด้วยเนาะ
ใช่ครับผมและที่สำคัญนะครับอีกหนึ่งอย่างของความมั่นใจครับคือเราได้รับเครื่องหมายทางเลือกเพื่อสุขภาพนะครับตัวนี้บ่งบอกเลยนะครับสำหรับใครที่ควบคุมน้ำตาลควบคุมค่าไขมันต่างๆ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ตัวนี้เมื่อดื่มกาแฟดีคอฟฟี่ดื่มได้อย่างสบายใจเลยนะครับสำหรับใคร
อ่
เออ
ที่เป็นเบาหวานความดัน
า
โอ้ดีจัง
สามารถดื่มได้แล้วก็ไม่ก่อให้เกิดค่าน้ำตาลค่าไขมันด้วยนะครับ
อ่า
ก็มีลูกค้าคนหนึ่งนะครับหรือว่ามีลูกค้าหลายเคสเนี่ยที่เขาดื่มตัวนี้แล้วครับพอไปวัดระดับค่าน้ำตาลค่าไขมันจาก200กว่าๆเขาลดลงเหลือประมาณ157คือแบบเป็นในแนวปกติได้เลยนะครับ
เออ ค่ะ
ทำไมเธอไม่เคยส่งมาให้ฉันกินทั้งที่ฉันเป็นคนชอบกินกาแฟเลย
ต้องลองดื่มไหมครับต้องลองแล้ว
ต้องลองพี่หนิงมา
เอา
นะ
แอบขอลองบ้างดีกว่า
มานะมานะเธอไม่รู้ใจเพื่อนเลยว่าเพื่อนชอบกินกาแฟ
อ่ะได้เลยได้เลย
ไม่หรอกเรื่องของเรื่อง
ขอ
ขอโทษ
คืออะไรวะ
แอบลองได้คนนะ
ทีขอโทษ
ไม่เรื่องของเรื่องคือตกบ่ายอย่างเงี้ยอ
พี่เล็ก
ขอโทษครับ
ยากรีบหากาแฟทาน
เรา
ครับ
จะหลับละ
เป็นกันทุกคนเลยเนาะ
ใช่ครับแล้ว
คุณผู้ชมต้องบอกงี้กลิ่นคือหอม
อุ๊ยหอมมาก
ใช่ครับ
กลิ่นคือหอม
ใช่ครับจะได้กลิ่นรสชาติของกาแฟอาราบิก้าแท้นะครับ
อืม
แล้วที่สำคัญนะครับนวัตกรรมที่เราใส่ครับเป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุดเป็นนวัตกรรมระบบสเปรย์ไดนะครับ
อุ๊ยอร่อย
อืม
ซึ่งนวัตกรรมตัวนี้นะครับเป็นนวัตกรรมที่เมื่อดื่มแล้วนะครับส่งผลต่อร่างกายทันทีว่าตรงส่วนไหนของร่างกายที่ต้องการซ่อมแซมนะครับมันสามารถดูดซึมได้อย่างทันที
อืม ค่ะ
และที่สำคัญนะครับสามารถเก็บไว้ได้นานนะครับยาวนานถึง2ปีด้วยนะครับผม
อืม อ๋อเก็บได้นานด้วย
คุณผู้ชมค่ะรีบๆจัดกันไปเพราะโปรโมชั่นนี้เดี๋ยวกันนะคุณจัดโปรโมชั่นนี้เนี่ย1,090 บาทกระทะ
ใช่ครับ
ค่ะ
คุณมีแถมกี่ใบ
โอ้โหตอนนี้มีประมาณแค่100เซตเท่านั้นเองนะครับ
นี่มัน ไม่ใช่แต่สายจากนี้คือที่ถามเพราะอะไรรู้ป่ะ
ว้ายไม่น่าพอแน่
ครับ
สายมันไป90กว่าเซตแล้วคุณจะแถมยังไงแล้วคนที่เหลือจะยังไงล่ะคุณเล็ก
มันต้องรีบเลย ครับ เพราะว่าหมดแล้วหมดเลย
ไม่ใช่มันไป
เพราะว่าอันนี้มาเฉพาะรายการคุยแซ่บ Show เท่านั้นนะครับ
เอาแล้ว
ที่จะได้โปรโมชั่นนี้ ขอถามก่อนว่ารสชาติเป็นยังไง
รสชาติดี
ดีมากมัน
และที่บอกว่าหวานๆอ่ะมันไม่ได้หวานแบบ
หอม มันไม่แหลม มันไม่แปลก
ไม่แปลกอ่ะ
ใช่ครับตัวนี้
ใช่บางที่หวานแปลก อันนี้ไม่เป็น
ใช้ความหวานใช้ซูคราโรสแล้วก็หญ้าหวานความมันเราได้มาจากน้ำมันรำข้าวนะครับ ดื่มได้อย่างปลอดภัย
อ่า
อุ้ย
สบายใจได้เลยนะครับแล้วก็โปรโมชั่นสุดคุ้มวันนี้ครับ
อร่อย
ต้องรีบกดเลยตอนนี้นะครับ ที่เบอร์ 02 114 3393 นะครับ
ค่ะ
02 114 3393 หรือว่า Line @cs63 หรือสแกน QR code หน้าจอได้เลยนะครับ จะได้รับกาแฟดีคอฟฟี่ไปทั้งหมด 50 แก้วนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ แล้วก็ที่สำคัญคือได้กระทะเพื่อสุขภาพไปอีก 1ใบ
กรีด
จ้ะ
เลยนะครับ
เดี๋ยวนะตะกี้สรุปว่าให้กี่เซต
ค่ะ
100 เซตเท่านั้นนะครับ
คุณขา
ยังไงครับ
หมดแล้วค่ะคุณดูถูกรายการดิฉันมากคุณเล็กรายการนี้ขายของอะไรแฟนๆรายการ
หมดแล้วเหรอครับ
คนกดมาเป็นพันค่ะ
ซื้อหมดเพราะเขารู้อยู่แล้วว่ารายการก็เลือกของดีๆมาขาย
<laughs>
100เนี่ยมันหมดแล้วคุณอยากให้รายการโดนด่าคุณก็ไม่ต้องมาอีกเลยนะ
โอ้จริงเหรอครับ
นั่นนั่นนั่น
ยังไงมันต้องเพิ่มอีกเปล่า
เอา ขอเพิ่มอีกประมาณเท่าไหร่ครับอีก100เซตอีก100 เซต
ไม่พอ200รายการไม่พอแน่นอน
200 นะ ขอ200 เลย
เอา 200 ครับ
200 อ่ะ200
ต้องรีบโทรเลยครับแล้วก็สรุปง่ายๆนะครับสำหรับใครที่มีปัญหานะครับเมื่อดื่มดีคอฟฟี่จะได้อะไรบ้าง1นะครับจะส่งผลในเรื่องของข้อต่อข้อเข่าลดการปวดเมื่อยนะครับ
ค่ะ
อืม
ผม2ช่วยเรื่องของระบบขับถ่ายนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
และ3นะครับใครที่ควบคุมค่าน้ำตาลควบคุมค่าไขมันเมื่อดื่มแล้วนะครับค่าไขมันค่าน้ำตาลลดลงอย่างแน่นอนนะครับสำหรับ
ค่ะ
เออ
กาแฟดีคอฟฟี่นะครับ
อ่ะสรุปโปรโมชั่นให้สักครั้งหนึ่งนะคะสำหรับ
ค่ะ
D Coffee ก็เท่ากับว่าได้ไป50แก้ว
ครับ ใช่ครับ
ใช่
50ซองนั่นแหละค่ะแล้วก็แถมกระทะอีก1ใบ
ใช่ครับ
เบ็ดเสร็จที่อยู่หน้าจอนี้คุณผู้ชมจ่ายเพียงแค่ 1,090 บาทเท่านั้นที่เบอร์โทร 02 114 3393 นะคะหรือว่า
93
Line @cs63 หรือว่าสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอค่ะ
ครับผมรีบโทรเลยนะครับตอนนี้หรือถ้าใคร ไม่ทันหรือว่าถ่ายรูปไว้ก่อนก็ได้นะครับผม
ค่ะใช่ถ่ายรูปไว้ก่อน
วันนี้นะครับจะได้รับกาแฟดีคอฟฟี่ทั้งหมด5กล่องนะครับหรือว่า50แก้วนะครับแล้วก็ได้กระทะเพื่อสุขภาพอีก 1 อันนะครับ
รีบเลย
ค่ะ
รีบ
ย้ำนะครับแค่200เซตสุดท้ายเท่านั้นนะครับรีบโทรเลยนะครับที่ 02 114 3393 02 114 3393 หรือว่า
ค่ะ
Line @cs63 นะครับ Line @cs63 สแกน QR code หน้าจอได้เลยนะครับ
รีบๆโทรมาเอากระทะค่ะคุณผู้ชมค่ะขอบคุณ
ด่วนเลย
ครับขอบคุณครับ
เล็กนะคะขอบคุณค่
ขอบคุณมากค่
ขอบคุณนะครับขอบคุณครั
ะ
ะ
บ